มาดูกันไอ้เจ้า Detonics เนี่ยมันวิ่งเท่าไหร่นะครับ Detonics .45 ของเราซัดไปที่224ครับ226 262ครับ256ประมาณนี้250 200ถ้าต่ำสุดก็220 250 260ก็ ถ้าแบบว่าแก๊สไม่ชื้นก็ขึ้นไปได้ที่270 280ประมาณนี้เพราะว่าลำกล้องเขาก็สั้นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเจ้า Detonics ครับยิงแผ่นเพจตรงนั้นนะเพื่อนๆก็บรรจุแม็กนึงเนี่ยบรรจุได้ไม่เกิน15นัดนะเพื่อนๆนะ ผมลองดูครับผมลองดูให้นะ นี่ครับ ระยะแบบไม่ได้ใกล้ไม่ไกลมากครับเพื่อนๆ โอ้โห ทำได้ดีนะเพื่อนๆยิงสนุกเลยแล้ว recoil เนี่ยโอ้โหสถานมือมาก เห็นไหม โอ้โหแก๊สหมดครับ ร้าน HUDCHEW AIRSOFT กันครับก็วันนี้ร้านพามาดู.45ครับขนาดมินิครับ Detonics นะครับผม ก็Detonics เนี่ยมันคือปืน subcompact นะครับในทรงของโค้ย่อส่วนนั่นเองนะครับ มินิมินิเลยนั่นเองนะครับนี่คือปืนอัดแก๊สนะครับอัดแก๊ส BB gun นั่นเองนะครับ airsoft นะครับ สวยๆครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยของ Army มาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าของ Bell เนี่ยเพิ่งจะตามมาในปี 2025 นั่นเองนะครับผม ก็ เป็นโมเดลที่ นี่คือฝ่ามือผมนะนี่เพื่อนๆแล้วดูตัวปืนครับ มันเท่ากับฝ่ามือผมเลยนั่นเองนะครับนี่คืออัดแก๊สขนาดเท่าฝ่ามือนั่นเองนะครับเมื่อผมนำเจ้าตัว.45 Detonics เนี่ย ไปเทียบกับโคล1911 Classic แบบขนาดปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ จะเห็นว่าลำกล้องสั้นกว่า2นิ้วครับแล้วก็ด้ามจับเนี่ยสั้นกว่า1นิ้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็ใครอยากได้โคลแบบย่อส่วนนั่นเองนะครับนี่โหเมื่อเอาแบบโคลมาบังนี่ก็คือ บังมิดเลยครับ1911มากลางมาบัง Detonics นี่ หมดเลยครับเพื่อนๆโอเคสั้นกว่าลำกล้องสั้นกว่า2นิ้วแล้วก็ด้ามจับสั้นกว่า1นิ้วนั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย ผมลองแขวนสไลด์ให้เพื่อนๆดูนั่นเองครับตอนลูกหมดสไลด์ค้างเขาเป็นแบบนี้ครับนี่นะเขาเป็นแบบนี้ศูนย์หลังก็จะแปลกๆหน่อยครับก็คือ ศูนย์หลังจะขยับมาเกือบ จนถึง ตัวของช่องขัดปลอกแล้วนั่นเอง นะครับปกติ ศูนย์หลังมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ก็เป็นโมเดลที่แปลกดีนั่นเองก็มันทำตามปืนจริงนั่นเองนะครับก็ผมลองเล็งดูก็ถือว่า มันก็เล็งได้นะเมื่อถ้าเรามองผ่านศูนย์หลังแล้วไปทาบศูนย์หน้าเนี่ย เราก็แทบจะมองไม่เห็นตัวของท้ายสไลด์ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับก็ใช้งานได้ครับ safe ก็มีครับผมลำกล้องก็บวมๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ magazine นะครับไม่สามารถ สามารถใส่ได้ magazine เนี่ยมันคือ1ของ 1911 WE Bell นี่แหละครับ แต่ว่า ถ้าเราเอา19แม็ก1911 ของ Bell เนี่ยเอามาใส่เนี่ยแม็กมันจะยาวประมาณนี้ประมาณนิ้วหนึ่งมันจะยาวออกมานั่นเองนั่นจะยาวออกมา ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ในกรณีที่อยากได้แบบ บรรจุลูกเยอะๆบรรจุลูกจุกๆนั่นเองนะครับก็สวยงามนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตจะถอด สไลด์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่า ภายในเนี่ย เป็นยังไงนะครับคันสไลด์ ปลดออกมาครับ ตัวชุด body ล่างก็ Bell เลยนะครับ Bell 1911 เลยนั่นเองครับชุดสไลด์นะครับนี่โหพอถอดสไลด์มาเล็กน่ารักมากเลยนะครับ เสียดายตรงที่ ตรงศูนย์หลังน่าจะกับศูนย์หน้าน่าจะให้แบบเรืองแสงมานะมันจะสวยเลยแต่ก็สามารถถอดได้นะตรงนี้ก็ปาดมาเพื่อปาดมาแล้ว ปาดเรียบมารองรับการวาง dot ได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเล็กๆใส่ dot ได้อีกโอเค guide rod ครับ ชุดลูกสูบ hop เฮิบอะไรก็1911 Bell เลยแต่ว่าย่อส่วนนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับตอนประกอบกับเพื่อนๆก็ยัดใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับ เล็งดีๆครับแล้วก็วางกึ๊บโอเค นี่ครับ โอเคก็คงประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว Detonics นะครับก็ถ้าชอบถูกใจนะเพื่อนอย่าลืม add ไลน์เรามาที่ @hcbbgun ครับนี่นะครับ contact ตามนี้ได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ผมช่างนัน Airsoft กันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันนั่นเองนะครับ